สองหน่วยแหลกแหงมันจ้ะ อุ้ยหอมมีหอย อีกตัวหนึ่ง อ้าเขียดจ้ะเขียด สี่จ้ะอยู่นี่ เฮ้ย หา เฮ้ย ชื่อดีจ้ะ เฮ้ย ตังปัวเลย สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกเจ็ดจ้ะวันนี้ลงหอยลงห้องคือเก่าจ้ะนี่ แต่ว่ามื้อนี้เดินทางกับแม่สองคนนะจ้ะไปจ้าโสกหอยคือเก่าจ้ะพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเลยจ้า สองหน่วยแหลกแหงมันจ้ะ อุ้ยหอมมีหอย อีกตัวหนึ่ง อ้าเขียดจ้ะเขียด นี่จ้ะ หอยหอยหอย ต่อไม้เก่าหมู่บ้านนี่จ้ะ โอ้ย หลายหลายจ้ะหลาย เต็มกัน ตัวใหญ่ๆ สี่จ้ะทีนี้ เฮ้ย หา อืม ตัวใหญ่แห้งจ้ะ โอ้ยเขียด อืมจ้ะ สอนกันอยู่ด้วยจ้ะพี่ โอ้ยหกมองเดียวหก เจ็ดจ้ะพี่ แปด พี่ โอ้ยจีตัวใหญ่ ตัวอ้วนจ้ะ สี่จ้ะ มันได้อยู่อยู่ไปสอนกันนี่ พี่จ้ะ อุ้ยพี่จ้ะ ปากเต็มๆเลยจ้ะพี่ ดังแก๊กๆ นี่ เป็นสอนๆกันอยู่จ้ะ อ้าวเกาะมาได้สักพักหนึงแล้วจ้ะสูงมาได้สักพักหนึ่งของสะฝน พามาเบิ่งของแม่เรา โอ้ย กระตายใหญ่ได้จ้ะนี่ อุ้ยใส่กระตายมันสาวฝนอีกเกือบเต็มแล้วจ้ะ อุ้ยเขียดบกมือมีตัวใหญ่ๆจ้ะนี่ จ้า มาหอย นี่ตัวอ้วนจ้ะ ตัวหอยจ้ะพี่เฮ้ย สอนกันอยู่ พี่อีกจ้ะ โอ้ย เต็มกำ เอาไปพัด แกงอมได้เบิดจ้ะ แกงไก่แห้งแซ่บจ้ะ นี่สาวฝนเปิดไว้จ้ะนี่ หลายหน่วยอยู่เด้อจ้ะพี่หลายโตอยู่ โอ้ย เปิดไว้อยากให้เห็นจ้ะ มามองหนึ่งเพิ่นอยู่จักตัว นี่จะหอยเลยจ้ะนี่ โอ้ยอีกสองกำเลยจ้ะ สวยสิพอแต่ละหน่วยจ้ะ วันนี้แดดแห้งเด้อจ้ะ โอ้ โหใหญ่หนึ่งจ้ะ นี่ตัวหอย เชื่อดีจ้ะ เดินทางกลับบ้านแล้วจ้าแดดแห้ง แต่ฝนพาไปสรุปจอดอยู่บ้านจ้ะ ไปเบิ่งหน่อใหม่เอามาแกงน้ำจ่าบาซิมีบ่ แดดเปียงแห้งจ้ะ จ้าพาเบิ่งหน่อใหม่จ้ะ จนได้ยาว อือ ตังปัวเลย หดน้ำเพิ่นเด้อจ้ะ พี่ ได้แกงอยู่จ้ะมื้อนี้ สาวฝนจะไปหาไข่มดแดงมาแกงใส่อีกจ้ะ แกงย่ำได้กระแซบย่ำนั่นจ้า จ้าสาวฝนพามาสรุปยอดหอยมื้อนี้จ้ะนี่กระตานี่เป็นของสาวฝนนะจ้ะตัวใหญ่ๆอ้วน ตัวนี้ของเม ของแม่มีที่ตัวใหญ่ๆจ้ะเบิ่งจ้ะเบิ่ง อุ้ยนี่หน่อไม้สาวฝนก็ได้แกงหน่อยหนึงจ้ะ ไปหาไข่มดแดงหาผักหวานหาเห็ดขอน ที่เขาปลูกขายจ้ะมาแกงใส่แซ่บๆหน่อไม้แกงย่ำได้กระแซบย่ำนั่นจ้ะนี่ เฮ้ยใส่เวลาแป๊บเดียวเด้อจ้ะเพราะว่าแม่เราสิฝากไปตลาดจ้ะพี่น้อง ก็เลยฝากกลับนะจ้ะของสาวฝนนี่เต็มกระตาด้วยจ้ะนี่เอ้ย แต่ว่าแม่เพิ่นที่เพิ่นบ่ได้เต็มกระตานี่เพิ่นจับเขียดนะจ้ะสาวฝนก็ลืมมาให้เบิ่ง เพิ่นโศกไปโศกมาเพิ่นเห็นเขียดหลายจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดนี้ด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิได้สิมาหยังให้พี่น้องเบิ่งจ้า สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีจ้า